สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ตู้ใส่กับข้าวครับ เป็นตู้ไม้สักใส่กับข้าวครับหกบานเปิดสองลิ้นชักครับ ขนาดของตู้จะมีความลึกประมาณห้าสิบสามเซนครับ ความกว้างหนึ่งเมตร ความสูงจากพื้นถึงบนก็เมตรแปดสิบครับ ลักษณะด้านหน้าครับจะเป็นบานด้านบนเป็นบานกระจกครับ ทำเป็นสองบานครับ รองลงมาเป็นบานเกล็ดครับ สองบานเช่นกันครับด้านในมีสองชั้นครับ รองลงมาก็เป็นลิ้นชักครับสองตัวครับ และก็ด้านล่างครับเป็นบานลูกฟัก สองบานด้วยกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดดูด้านในครับ นี่ครับใส่ตัวดูดให้ครับ ชั้นนี้ก็วางแก้วครับ วางของ สารพัดประโยชน์เลยครับช่องนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่แก้วนะครับแก้วใสแก้วน้ำนะครับ ตรงกลางนี้ก็ใส่อาหารครับ มีช่องระบายอากาศเป็นบานเกล็ดครับด้านในใส่มุ้งลวดให้ด้วยครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับสองชั้นด้วยกันครับใส่ตัวดูดเรียบร้อยเลยครับ รองลงไปก็เป็นลิ้นชักครับ ลิ้นชักสองตัวด้วยกันครับควักมือจับเรียบร้อยครับ เนี่ยครับลิ้นชักล่างสองตัว นี่ตัวดูดนะครับด้านในครับ ลิ้นชักสองตัวครับกำลังดึงออกมาครับ ตึงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวครับสีแห้ง เดี๋ยวเพราะว่า ตู้เพิ่งทำสีมาใหม่ครับ ก็จะตึงครับเพราะบางทีสี ยังไม่แห้งดีใส่ลิ้นชักมาทำนองเนี้ยครับ อ ออกแรงนิดหนึ่งครับเนี่ยครับ พอสีออกมาแล้วก็สบายครับคราวนี้เข้าออกสบายครับ ทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับด้านล่างก็เป็นบานทึบสองบานครับ ปกติทั่วไปตรงนี้ก็จะเป็นบานลูกกรงครับแต่หลังนี้สั่งพิเศษคือเป็นบานทึบหมดเลยครับ นอกจากจะมีช่างเมฆแล้วก็จะมีช่างสวัยคงรักษาอีกคนหนึ่งครับที่ทำตู้ใส่กับข้าวครับ นี่ครับสวยงามครับซื้อครั้งเดียวใช้กันตลอดเลยครับ โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับมีเพื่อนๆถามว่าโรงงานอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับ ตู้ใส่กับข้าวครับเนี่ยครับข้างทึบเรียบสวยงามครับ บานหน้าเป็นบานเกล็ดครับบานหน้าครับด้านหน้าเป็นบานเกล็ดนะครับ นะครับตู้ใส่กับข้าวครับ ใส่ได้เยอะเลยครับหลังใหญ่ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ